อยู่กับพี่เบลอีกแล้วใน week นี้ เป็น week สุดท้ายแล้ว ก็เลยอยากจะมาพาน้องๆเข้าเรียนคอร์สออนไลน์กันค่ะ ใน week นี้สำคัญมาก อยากรู้หรือยังว่าใครจะถูกใจพี่กัสผู้ที่ได้รางวัลจากพี่กัสนั่นก็คือ ดีใจด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่ออาจารย์โอมนะครับ หรือดร.โอม สุชาญวุฒิกิ่งแก้วนะครับ หัวหน้าสาขาสื่อสารการแสดงคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ หลายๆคนนะครับจะชอบเข้าใจการแสดงเนี่ยไม่ต้องเรียนก็เล่นละครได้ เฮ้ยไม่ต้องไปเรียนการแสดงหรอกเดี๋ยวก็ถ้าอยากเป็นดาราเดี๋ยวก็เล่นได้เองแหละ เดี๋ยวจะมีโจทย์ง่ายๆ หน้าที่ของพวกคุณคือลองไปหาของที่ผมอยากได้
โอ้โห จบได้คมมากวันนี้ขอบคุณแม่โอมมาก ๆ เลยนะคะ เป็นเกียรติกับโอ้โหคอร์สเรียนของเรามาก ๆ เลย เด็ก ๆ ในซูม ขอบคุณแม่โอมก่อนขอบคุณค่ะ
ครับ
เราเจอกันต่อในซูมวันนี้พี่เบลทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วนะเด็กๆนะ สวัสดีค่ะ